ขอต่อเขาคิดกัน
ไม่ไม่ไม่มีเสียงไม่มีเสียง
มันนี่บอกว่าเนี่ยที่นี่ ไม่มีเสียงเสียง สวัสดีครับก็เรียกดีที่ไปตัดผมครับ เดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงพอถึงหน้าตัดผมจะลองไม่ลอง ลองไม่ลองถ้าไม่ลองโอเค โอเคโอเคโอเคไม่ลองนะ โอเคไปตัดผมครับ ถึงแล้วครับร้านตัดผม ไม่ลองนะ เออใหญ่เหลียวไม่ลองเออมาเออเออมามาเอออืมมามา อ่าเวลาดีซีมาตัด ดีซีเป็นเด็กไม่ชอบเสียงดังกันได้ครับมันก็เลยอาจจะกลัวน้อยๆต้องขอบใจเสียงครับ ลองนั่งรถก่อนว่านะ โอ้ยยา อ๋อนี่มันกอดมือของหลงมานี่ โอ้ นั่งรถก่อนนั่งก่อน ตัดยากนี่ตัดเด็กใช่ไหม ต้องใจ
พอได้
ต้องใจอะไรก็เรียกได้จิตเออ
เรียกเด็กอุ่น
ไม่นี่เขาขี้คาดเที่ยงกัน
โอ้
มันปัญหาคือมันขี้คาดเที่ยง
ไม่ตัดกันไกลกว่านี้ได้หรอ
ใช่ใช่คือพอพอตอนเขาคิดกัน
ไม่
มันนี่บอกว่าเนี่ยที่นี่
ไม่มีเสียงไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเสียง
ไอ้เสือไอ้เสือ
แต่เจอนี้แต่เจอไอ้ก็เจอเจอ
ไอ้เสือ มีผมมีผม
เอาเจอเจอมาเรื่องเงี้ยทีนึง
ไอ้เสือไอ้เสือ
เอานี่นี่แหละนี่แหละที่แม่
อ๋อนี่แหละ เบบี้กับแม่
นี่แหละนี่ครับแม่
น้องอะไรอะไรว่าโอ้รถไฟบ๊อบ
อืม อืม
อ๋อรถไฟบ๊อบ
รถไฟบ๊อบรถไฟบ๊อบมาเร็ว มีอะไรบ้างวะมีกระโหลกกันแล้วนุ นะ อืมออพี่แนนครับ ออพี่แนนครับ จับมือก่อน
เดี๋ยวหลายหลายเรื่องน้ำเอาคิดนะ
ได้ เอานี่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 
ฮะ
นี่นี่เลยนะนี่นี่เลยนี่นู่นก็หลดเลย เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
น้ำ
ได้ได้เพลงนี้จาก เมมไว้ในอัลบั้ม รายการโปรดเลยนะ
เดี๋ยวว่าโรง สิบคนโรงเก้าคน
อืม
ลูกผมมันสามปี
พี่ดำลงเลยเดี๋ยวนะโอ้
<laughs>
หลักลันน้อยๆโอเอโอเอน้อยๆแต่ว่า
โอ้ไม่จิน แล้วแต่อารมณ์ก็
มัน
ไปได้แล้ว
ไปปะไปจักคืออัพน้ำเลย
เดี๋ยวเออบ้าน้ำหนาวเลย โอ้เดี๋ยว
บ๊ายบาย
บายบาย <laughs> บายบายบาย
บ๊ายบาย